โอ๊ย
แต่มาเมื่อยแท้แม่เอ้ยมื้อนี้แม่
เป็นหยังลูก
จักแล้วเป็นทรงมอยๆเมียๆจั่งใดบุใครแน่คันแม่นบ่มีสวนนี่แม่นแย่เลยแหละ
อืม หนูกินข้าวกินน้ำมายังล่ะลูก
จ้าแหละกินมาแล้ว
อืม
อันเอาแม่แม่คือจั่งมานั่งอันคุมโมอยู่ผู้เดียว อันพี่ปิ๊กไปไส
เลาก็อยู่แถวนี้แหละหว่างหนึ่ง เดี๋ยวแม่ย่างหาก่อน
เอา
หว่างหนึ่งเพิ่นก็ยัง
ติเห็นแต่มันจะมาเจนตั้งแก้วน้ำนี่ไปไสซั่นแหน่
แม่น แม่นก็รู้ว่าลูกสิมานำหั้นล่ะ บัดนี้ก็เลยอั่น
อืม
เอ้อ มึง หว่างหนึ่งเพิ่นยังย่างอยู่แถวนี้เดะล่ะ
ติ
สงสัยมันอยู่แถวนี้ล่ะ
ป้า
มันอยู่แถวนี้ล่ะ
บ่ อืม
อืม เป็นจั่งใดสวนแม่ลูก
งามแม่
ติ
มารอบนี้ละเขียวชุ่มลุ่มขึ้น
แม่นมันได้ฝนลูก
เอ้า
มันได้
<laughs> สวัสดีค่
เอ้า
ค่ะ
ะ
มา มาแต่ทาง
โอ
โอ้ย
ใด
้
นี่ก็มองหาอยู่
สะออน สะออนดอกไม้ก็ยังว่ามันออกดอกหลายหลายลักเด็ดของเพิ่นมาแล้วล่ะดอก
เออ เออ
เอา
หนึ่ง
ดอกกล้วยไม้ตัวนี้
เออ
แม่นมันกำลังออกดอกหลาย
เออ
อาจจะมางามแท้
จักมันเป็นหยังพี่โลดมักเห็นดอกไม้งามๆสะออนอยากเห็นยามใดปุ๊บอยากมาเหน็บหูยามนั้นโลด
จ้า ว้าย
เหน็บหูก็ได้เว้าแล้วก็ได้
เหน็บซะกัน อันนี้แค่อยู่มักเหน็บหู
เออ อืม
น้องแหล่ตีน้องแหล่นั่งบ่ได้เหน็บหูอย่างเดียวนะค่ะอยากเหน็บผมแต่บ่มีผมให้เหน็บ <laughs>
<laughs> เออ เพิ่นเหน็บ เหน็บแล้วก็งามตั่วล่ะเนาะ
จ้าเจ้าว่า
อืม
เจ้าว่าสะอ่อนอยู่นี่ล่ะ
อืม
มารอบนี้จั่งใดป่า
สวยเนาะ
อืม
สวนแม่คือจั่งเขียวอึมลึมอึมลึมขึ้นงามขึ้นงามขึ้นอายามพระทันตาแท้ซั่นเดะ
พอได้ฝนมา ได้ฝนมาตก อั่น มาติดกันสองมื้อมานี้ ต้นไม้เลยฟื้นบัดนี้
อืมฝนตก
ต้นไม้
ฝนตกชุบซุ่มซุ่มอยู่บ่แม่
แม่น จุ่มอยู่
อื
ตอนนี้มันก็น้ำมันตกแรง
ม
น้ำมันก็ท่วมมันก็ไหล
บ่
แม่น
อืม
มันก็กระชุ่มกระชวยเนาะฝนไอ้ต้นไม้น่ะมันถูกฝนมัน
ต้นไม้ก็เลย แม่น
โอ้
งาม ออกดอกเบิดวิกเลาะเลาะเลาะมาแต่ทางนั้นออกดอก
อืม
ห้วยดอกกล้วยไม้ซ้อนนี่คืองามแท้ลักก่อนนะว่าซั่นดอกเด็ดมาแล้วดอกหนึ่ง
อืม <laughs> เอ้าให้แลถามแหน่น้ำส้มอยู่ในแก้วนี่แม่นน้ำส้มที่ออกจากสวนแม่ที่แม่ปลูกสวนอันอันผลไม้อันไว้นี่แม่นบ่แม่
มันสิแม่นนั่นตั่ว แม่นบ่นี่ สงสัยน้องเพิ่นไปเอามาแล้วล่ะนั่นน่ะเออ
อืม บ่โอ
แม่นก็สิเอามาแล้วน่ะ
้ น้ำน้ำส้มเอ่อ original
แม่น เอามาจาก
แม่บ่บ่มีแต่ส่ำนี้เดะเนาะ
เอามาจากสวนนาพู้นน่ะ
โอ
เอามาจากสวน้นา
สวนไร่สวนส้ม
อันนี้ แม่น
ไร่สวนส้มของคุณแม่เสาวนีป๊าดโทมา
แม่นแม่นแม่น อืม
สะออนแท้บ่มีแต่สวนดอกไม้ตัวนี้มีฮอดสวนไร่สวนอันผลไม้สวนส้มสวนหยัง
แม่น แม่น อืม
ป๊าดแม่สิมาสะออนแท้หึ
นั่นแหละ
อืม
ก็ อั่น เพิ่นปลูกไว้อะนะ อ้ายเพิ่นปลูกไว้
ติ
บัดนี้เราไปลักของเพิ่นมาลูก
<laughs> อย่าว่าลักเถอะแม่อืมอย่าว่าลักเถาะเด็ดเอาซื่อๆนี่
เราไปลักของเพิ่นมา เออ เออ ๆ เด็ดเอาซื่อซื่อว่าติ เอาเลย
เด็ดเอาแต่ว่าบ่ทันได้ขออนุญาต
เอาบ่ขออนุญาต
อืมป๊าดผู้ใดจะมาเข้าใจแต่งแท้นี่แหมก็งามหายงามขาด
อะ งาม เออ
มึนแหน่เบิ่งแหน่มีโฮม
น้ำส้มแท้เดะลูกเนี่ยน้ำส้มแท้เด้อแม่นแม่น
ตีน้ำส้มแท้ป๊าด โธ่ลองซิมเบิ่งกันเด้อค่ะ
ลองมัน
ชิมเบิ่งลูก อย่ากิน อั่น ดอกไม้เดะล่ะกินดอกไม้ติดคอืเดะ
อ ม
เป็นจั่งใดน้องแหละ
อืม จั่งใดแซ่บบ่
ป๊าดแซ่บ
ส้มสดเนาะอือส้ม
อืม
แม่น
คั้นสดมันก็แซ่บ
อันนี้น้ำส้มก็น้ำส้มสด ดอกไม้ก็ดอกไม้สดเดะลูก
อืม
น้องเพิ่นไปเด็ดมาแต่ไสนี่
อืม
โอ้ยถ้าซั่วซ้อทางนั้นออกเต็มหนึ่ง
ก็สิอยู่กกมันนั่นตั่วแม่
เออเพิ่น มิน่าล่ะ มิน่าล่ะแม่เห็นเพิ่นย่างอยู่ในสวน เพิ่นไปหา อั่น ลักเด็ดดอกไม้แม่มาใส่แก้วน้ำส้มนี่เอง
เอ้าก็อยากให้มันนั่นดูดีเนาะ
<laughs> โอ๊ยเนาะ
อืม
เห็นแต่อยู่ร้าน
เอาบัดนี้
เพิ่นเพิ่
อาหารเพิ่
เราก็
นก็มักงามเนาะเพิ่
นเนาะ แม่นบ่
เออ
นก็มักงาม
เห็นแต่อยู่ร้านอาหาร
เออ
อืม
เพิ่นว่าน้องแหล่เนาะ
อื
เราก็จัดคือกันตั่ว
มันก็งามมันก็งามอีหลีคือจั่งคนน่ะเนาะ
แม่น เรามีแนวสิแต่งตกแต่งงามงามเราก็เอามาตกแต่ง
อา
แม่น ดีกว่าปล่อยมันร่วงโรยไปซื่อๆเนาะร่วงโรยถิ้มซื่อๆก็
จ้าแม่นจักหน่อยก็ร่วงโรยถิ้ม
อืม
บ่อันนี้เนาะ อืม สะออน
ต้นไม้กำลังแตกใบเนาะ
เอ้า ให้แหล่ถามแหน่
นี่หยังลูก
มื้อนี้นี่ มื้อนี้วันที่เท่าใด ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดอืม
ยี่สิบแปด ว้าย ใกล้มื้อเลขออกแล้วตั่วนี่
นั่น
ว้า
ว่าแล้วพู้นน่ะ
เนาะ
ใกล้มื้อเลขออก
อีกสองอีกสองสาม
อัน
แล้ว
มื้อเนาะ
นั่นอืม ที่ว่า
อืม
ที่ว่าทุก ทุกสิ้นเดือนกับวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่ง
แม่นวันแห่งความหวัง
ที่ ที่ ที่แม่เคยโทรหาลูกแม่นบ่
จ้า
แม่สิว่า โอ๊ย แม่ มื้อนี้ อั่น ได้กินมาม่าอีกแล้ว อ๋อ เป็นนำเลขนี่เอง กินนำเลขเป็นนำเลข
<laughs> ใกล้ใกล้ใกล้
อืม
ใกล้ ใกล้มื้อหวยออกแล้ว
อืม
แต่ว่าแหล่พะใจมันมาดิแม่
อืม อ๋อ
ฝัน
อืม ๆ
ฝัน ฝันสิ มื้อคืนจั่งใดฝันว่า ฝันเห็นผู้บ่าวเก่า
อา
น่ะ เลขสิมีตัวเก่าบ่ฮึเนาะ
นั่น ที่มันเก่าเก่าก็เก้า
ฝันเห็นผู้บ่าวเก่า มาจั่งใดก็มาคุมหอมแก้มแหล่
โอ๊ย
พู้นน่ะ
แหล่ว่า อั่น โอ๊ย อย่ามานี่เถาะ ผัวข้อยสิเห็นว่าซั้นว่า
คันนะ
อ้าว ฝันดีเดะนี่
แม่น ผัวข้อยสิเห็น
ฝันดีฝันดี อืม
แล้วย้านผัวเห็น
อ๋อย้านผัว
อื้อจ้า
เฮ้ยบ่แม่นสิหลอยคิดฮอดผู้บ่าวเก่าอยู่บ่น้อ
เห็น
อั่นก็จะว่าจั่งซั้นจั่งซี้
อาแม่น
อุ้ย
ความเราความสวยก็
แม่น
นี
ปาดนี้ไผล่ะเนาะ
่
เออ ๆ ๆ โอ๊ย แสดงว่าสิมีเก้าเนาะ
<laughs>
แม่เรา
อืม เก้า
เลขสิมี
เนาะ
หยัง
ตัวเก่า
สิมีเก้า หือ
เก้าสี่ติแม่ สี่เก้าเก้าสี่ติ
เออ
ผู้
ฝัน
ผู้ ผู้หญิง ผู้หญิงตีเป็นสี่ คันกะเทยตีเป็นห้า
ติ
บ่แม่นสี่เก้าห้าเก้านี่ติแม่
ติ
เออแม่น
มัน มันคล้องจองกันเดะเนาะแม่น
จ้า
เออ สิแม่นบ่จัก
อืม
โอ๊ย เว้าแล้วก็ อั่น แม่สิซื้อนำก่อนนะว่า วันที่หนึ่ง อีกสามมื้อเนาะ
<laughs>
อีกสามมื้อ
แม่นค่ะ
อืม โอ๊ยเนาะ
โอ๊ ย
ลูกได้มาหา อั่น แม่มายามแม่เนาะ เอ้ย ก็ได้มานั่งโสเหล่กันนะเราเนาะ
แม่นค่ะ
โดนโดนเจอกันเทื่อหนึ่ง
บ่ได้เปลืองแอร์ บ่ได้เปลืองพัดลมยากเพราะว่าเรามีสวน
แม่นแม่นนั่ง นั่งธรรมชาตินี่แหละ
แม่นธรรมชาติดี
ในสวนนี่แหละนั่งธรรมชาติในสวนนั่นแหละ
อืมอ้าวแม่ แหล่สิฉลองก่อนมื้อเลขออก แหล่คิดว่าแหล่สิถูกเลขแท้ ห้าเก้ากับสี่เก้านี่จ้า
อา อ้าวโชค
โอเคหมานห
นะ
ดีซั้นโชคดี
มานหม
คะหมานๆ
มั่นหมาน มั่น
า
นะ
หมายสาม
นหมานห
คะ
โตเด้อลูกเด้
มาน
อืมค่ะ
อเอาสามโตเด้อ
คันสามตัวแหล่ต้องนอนไปนอนฝันอีกเที่ยหนึ่งซะก่อน
อืม อืม
<chuckles>
โอ้ น้ำส้ม อั่น ของแท้จั่งแม่นแซ่บเนาะ นัวเนาะ
อืมมันชื่นใจเนาะ
แซ่บ
ชื่นใจ อืม
อื้อฮือ เปรี้ยวปาก
มะ
กินแล้วส้มปาก
เก็บ
เปรี้ยวปาก
เก็บมาจั่นหลายปานใดล่ะลูก อั่น หล้าพริกนี่
โอ้ย บ่หลายดอก อั่น
ตะกร้าหนึ่ง
<laughs> สั่วสิคั้นน้ำมันได้เนาะ หลายเติบอยู่เดะ
โอ๊ยบ่แม่นอ้ายเลามาเห็นเธอว่า
<laughs>
โอ๊ย พวกนี้มาสวนกูยามใด
<laughs>
อั่น บ่ บ่ อั่น อิหยังก็บ่หมากไม้ก็ อั่น
เอา
อั่น ผัก
เอา
บ่หมากไม้ก็ผักกูเสีย
ตาย แม่ <chuckles> แม่นเสียงผู้ใดล่ะมาฮ้องเอิ้นแซวๆอยู่นี่บ่แม่นอ้ายแม่มาล่ะติ
อืม อืม
ว้าย
อย่าปาก อย่าปาก อย่าปาก
ว้ายจั่งซั้นล่ะเรามาแตกวงเขามัน
เออ เออเออตอกวงกันเถาะไป
ฟ้าวๆๆๆไปฟ้าวไปเถอะแม่
ไปๆ ๆ ๆอืมเออ
ว้าย มันสิมาเห็น <laughs>